เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ทุกท่านหยุดทำงานได้ณบัดนี้ครับหยุดทำงาน
อ่า
<laughs> ฉันทำทุกอย่างที่ทำได้เสร็จแล้ว ฉันแค่อยากรู้ว่ามันจะตัดอะไรออกไหม
ทุกๆท่านขอต้อนรับสู่การทดสอบความแข็งแรงอีกอย่างหนึ่งที่เป็นแฟนชอบการสับท่อนไม้สิ่งที่ผมจะทำก็คือ เอามีดของคุณฟันท่อนไม้สิบครั้งนี่ก็คือการทดสอบความแข็งแรงของใบมีดและโครงสร้างโดยรวมของมีด ริชคุณคือคนแรกพร้อมไหม
พร้อมครับ
มาสนุกกัน
ผมตั้งใจทำให้มีดหนักเพื่อจะได้ผ่านการทดสอบการสับได้ดี อืม
ประมาณหนึ่งนิ้วเศษสามส่วนแปด
โอเค
เก่งมาก
ขอบคุณมาก
มันตัดลงไปในเนื้อไม้ได้ดีอย่างหนึ่งก็คือด้ามจับไม่ค่อยถนัดมือ มันสร้างแรงกดลงไปที่นิ้วของผมที่พยายามจับเอาไว้แต่ว่าตัดได้ดีมากใบมีดจะคมกริบและทำได้ดีมากๆด้วยนะ
ขอบคุณมากครับ
ดีครับ
ครับขอบคุณ
เคลลี่คุณเป็นคนต่อไปพร้อมไหม
ฉันพร้อมเท่าที่จะทำได้ค่ะ
ก็ดี ฟันลงไปได้หนึ่งเศษหนึ่งส่วนสี่นิ้ว เคลลี่ดี ใบมีดของคุณกินเนื้อดีสวยและคมตอนนี้ผมรู้สึกเหมือนอยู่ในสนามรบของด้ามจับยักษ์มันกลมมากการสับสองสามครั้งผมต้องพยายามไม่ให้ใบมีดมันบิดในมือผมแต่ว่าใบมีดมันคับเอาไว้เก่งมากครับ
ขอบคุณค่ะ
คิดว่าไงเดฟพร้อมไหม
อืมครับลงมือเลย
ลงไปหนึ่งเศษหนึ่งส่วนสองนิ้วเก่งมาก
ขอบคุณมากครับ
ตัดได้ดีมากครับมันจับถนัดมือมากๆไม่กลิ้งไปมาไม่มีจุดที่บันวาวงานดีมากๆผมจะส่งต่อไปที่ดักเพื่อทดสอบความคม
ขอบคุณมากครับ
เพื่อทดสอบความคมของใบมีดผมจะตัดแฮมสามครั้งนะครับ ถ้าขอบของมันยึดเกาะและคมจะตัดอย่างใสสะอาดริชพร้อมไหมครับ เอาละครับริชด้ามจับใหญ่ไปหน่อยมันเป็นอุปสรรคนะครับ ส่วนน้ำหนักของมีดหนักไปนิดนึงแต่ว่าตัดได้อย่างหมดจดโดยไม่ต้องใช้แรงด้วยซ้ำไปนะครับ ขอบนี่มันคมมากตัดได้